สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอมมี่ Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมจะลุยหอคอยแอโร่ชั้นที่ สิบหก กันนะ ก็ยังไม่ได้ลองลงดูนะว่าจะเป็นชั้นยังไงนะฮะ ก็กะจะลงครั้งหนึ่งไปก่อน มาดูข้อมูลกันนะฮะ ชั้นที่ สิบหก เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องมีตัวละครธาตุไฟนะ แล้วก็ด่านเนี้ยศัตรูฮิวเด้งได้ด้วยนะฮะเงื่อนไขในการทำสามดาวเนี่ยคือต้องมีตัวละครอย่างน้อยธาตุไฟอ่ะต้องมีอย่างน้อยสามตัวในทีมนะ แล้วก็ผ่านด่านภายในห้าเทิร์น ต้องไม่มีคนตายนะฮะ ผมว่าสู้กับบอสแน่ๆเลยว่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนกันแล้วกัน แล้วค่อยจัดทีมเนาะ เพราะว่าศัตรูธาตุน้ำเหรอ หอยทากปะ ถ้าเป็นหอยทากเนี่ยผมว่าผมใช้ทีมนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีมก่อน จัดทีมไปเลยแล้วกัน น่าจะหอยทากแน่เลย ดู ดูทรงแล้วน่าจะเป็นหอยทาก ก็ เดี๋ยวจัดทีมไปเลยแล้วกัน มา หอยทากเนี่ย ผมแนะนำเป็นทีมนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นต้องมีตัวละครธาตุลมสามตัวธาตุลมสองตัวก็ได้ ธาตุลมสี่ตัวก็ได้มั้ง แป๊บนึงนะ อ่า ธาตุลมสี่ตัว ธาตุลมสี่ตัว ตัวแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ย ก็เป็นเกลด้านะฮะ แล้วก็จะมีตัวต่อไปเป็นโปโปพุดดิ้งนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปขาดไม่ได้เลยเนี่ย ก็จะเป็นมาทุอิ สองจุดห้า ปีแล้วก็โปโปน่าครบรอบ ไม่ โปโปน่าปกติ โอเค โปโปน่าปกติน่าจะเหลือเฟือ แล้วก็ใช้นี่ก็ได้ แล้วก็ อันนี้ไป แล้วก็โปโปน่าใช้กีตาร์ก็ได้ เพราะเราจะเน้นโปโปน่าเป็นหลัก แล้วก็ตัวนี้ ผมว่าผมใช้นี่ละกัน ใช้โจมตีเป้าเดี่ยว ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ผมว่าผมใช้นี่ก็ได้ อ่า ใช้นี่ก็ได้มั้ง ใช้ปืนก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน จะได้เพิ่มแต้มท่าไปด้วย ซิมโบลที่ใช้แอทเทียสองใบไปเลย แอทเทียสองใบ แอดเทียสองใบนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ผมว่าผมใช้นี่ด้วย อ่า ลังบัฟโอเค แล้วก็ตัวนี้ เอาเป็น เราจะใช้ถ้าไม่ตายอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราจะใช้ถ้าไม่ตายก็ใช้ อันนี้ก็ได้ อ่า อันนี้แล้วกัน ก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนทีมนี้ผมว่าผมใช้ ผมใช้นี่ดีกว่า อ่า เขาบอกต้องเอาธาตุธาตุไฟสามตัวใช่ไหม ธาตุไฟสามตัว ก็ ยัดอะไรก็ได้ เอาจริงๆอ่ะ ธาตุไฟสามตัว G Cell นะครับ เอามาใส่รองเท้าเนาะ เอามาใส่รองเท้าจะได้เพิ่มแต้มธาตุนะฮะ แล้วก็ ธาตุลม ธาตุลม ผมว่าผมใส่ G Cell ก็ได้ มา ใส่ครบๆไป ธาตุไฟสามอีกสองตัวเป็น อ่า G Cell ไปแล้ว ใส่มันครบๆไปแล้วกัน แล้วก็มี อันนี้ครบแล้วเหรอ ครบแล้วนี่หว่า โอเค ครบแล้วไม่เป็นไร ก็ใส่ไป เอาเป็น ตัวนี้แล้วกัน ใส่ไปงั้นๆน่ะ อันนี้คือผมพยายามจัดแบบ ให้มันพอได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองลุยแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นหอยทากสองตัวแหละ ไม่น่าจะเป็นตัวอื่น ทีนี้เราจะมาลุย แล้วกันนะ เพราะว่าเวลาสู้บอสห้าตัวเนี่ย เอ้ยห้าเทิร์นเนี่ยมันน่าจะเป็นหอยทากแหละ ไม่น่าจะเป็นตัวอื่นน่ะ ขอเป็นเว็บเดียวพอนะ ถ้าเป็นสองเว็บอาจจะไม่ไหว อ่า หอยทากจริงๆด้วย หอยทากมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านก่อน อ่า โห มีโล่กันสถานะ นะฮะ แล้วก็มี เออ น่าจะสถานะ แล้วก็มีโล่กัน debuff โจมตีธาตุไฟแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตี ไอ้ธาตุไฟโจมตีเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือใครจะเอาธาตุไฟไปตีธาตุน้ำอะถามจริง แต่ไม่เป็นไร เราเตรียมทีมเฉพาะกิจมาแล้ว เป็นหอยทากเนี่ย มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เรา turn แรกเราจะ buff ไปก่อนนะ แล้วก็เราจะใช้ skill ที่สองของ มาทุอิเพื่อการพิษนะ แล้วก็มี อันนี้เราจะใช้โปโปนาบีมเลยไหม โปโปนาบีมไปเลย ก็ได้มั้ง เออ ใช้นี้ก็ได้ มา
ポポナコラボ開催決定。シュビビー。イドラチャンネル。
เป็น debuff เหรอ ยังไงเราก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะ ไม่เป็นไร เป็น ถ้าเป็น debuff ก็แก้ได้ เราจะ เลือกเป้าหมายที่มีแต้มธาตุน้ำสูงที่สุดในตอนนั้นคือตัวนี้นะ แล้วก็จะใช้ทำให้ตายของเกลด้า แล้วก็ใช้ skill ให้ตัวโปโปน่าโจมตีธรรมดาไปนะฮะ เราก็จะมี เออโจมตีธรรมดาแหละ มีแค่นั้นพอ น่าจะได้อยู่ มา
この思いを力に豆鉄砲でも食らえ。
อ๋อ มันมีโล่กัน โลกันใน มันมีโล่กันอยู่ มันเลยทำไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆตอบไปแล้วกัน
してあげないとね。イドラチャンネル。それイドラチャンネル。
ไม่ติดนะฮะ
甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。
ต่อไปเราก็จะเล่นตัวนี้ต่อนะ แล้วก็จะใช้ ตัวโปโปน่าโจมตีอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็ ให้มาทูอิโจมตีธรรมดาไป เพราะว่ามาทูอิโจมตีสุ่มสามตัวอยู่แล้วนะฮะ สุ่มสามตัวหรือสองตัววะ อยู่ดูก่อน สุ่มสองตัวมันก็จะพอดีนะ โอเค แล้วก็ให้ ตัวเกลด้าฮาโลวีนโจมตีด้วยทำให้ตายไปนะฮะ
闇を払え。
เรียบร้อยฮะ
甘いお菓子はあるかしら。
じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。イドラチャンネル。それイドラチャンネル。甘い。
น่าจะจบได้ภายในห้า turn นะ น่าจะจบได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราจะให้ตัวโปโปน่าโจมตีธรรมดาไปนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย อ่า โจมตีธรรมดาไป
闇を払え。イドラチャンネル。豆鉄砲でも食らえ。イドラチャンネル。それイドラチャンネル。
เรียบร้อยฮะ เทอร์นี้น่าจะปิดฉากได้สบายๆนะฮะ
闇を払え。イドラチャンネル。豆鉄砲でも食らえ。甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。イドラチャンネル。それイドラチャンネル。甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。
เรียบร้อยฮะ ก็จบด่านภายในห้า turn เนาะ แล้วก็มีตัวละครธาตุไฟอยู่ในทีมสามตัว ไม่มีคนตาย โอเค ก็ครบเงื่อนไข ก็ผมพอเดาได้แหละว่าศัตรูเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ย ก็พอเดาได้แหละ ก็จบได้ภายใน อ่า สิบนาทีนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเวลาที่ดีฐานที่สิบเจ็ดเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูผ่านๆก่อนนะ ผ่านด่านภายในเจ็ด turn เหรอ แสดงว่าศัตรูครั้งนี้เป็นสู้สี่ตัวใช่ไหมมีฮิวเด้ง ก็เดี๋ยวลุยไปเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ เพราะว่าเราถ้าด่านไหนมันลุยไหวผมก็จะลุยต่อไปเลยแล้วกัน โอเค ก็จะใช้ทีมนี้ธาตุลมสองตัวป่ะ ธาตุลมมีสองตัวโอเค ก็ใช้ทีม เอ๊ะ ทำไมมีธาตุน้ำสามตัวเลยอะ ธาตุน้ำสามตัว ได้ธาตุน้ำเลเวลร้อยอืมมันยังไงนะ จะลุยดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มันทำแม่งทำแม่งอยู่นะ เข้าไปดูก่อน ถ้าเกิดไม่ไหวจริงก็จะจบเพียงเท่านี้แหละ จริงๆถ้าเป็นทีม ใช้สเตล่าวาเลนไทน์ก็ได้นะ ก็โอเคเหมือนกัน อ๋อ อืม อย่างนี้นี่เอง อืม ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ มา
この想い力に。とっておき。いきますよ。星の祝福を。狙いを定めていない。
เอม่า อี เอ็กซ์ เหรอ แล้วก็มี Water อี เอ็กซ์
準備バッチリだよ。
อยู่เด้งแล้วไง
盛り上がってますか？
ล้างบัฟไปดิ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
このステージは私が守る。
น่าจะจบได้
思いは力今。
โอเค ก็ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่
輝かないと。
ก็จบด่านที่สิบเจ็ดได้สบายๆนะฮะ จริงๆด่านที่สิบเจ็ดคุณจะเตรียมตัวละครธาตุลมอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ต้องหาตัวที่โจมตีถ้าไม่ตายแรงๆ อย่างสเตลล่าวาเลนไทน์อย่างเงี้ย หรือว่าพวก ตัวละคร อี พี ที่สองธาตุลมก็ได้นะฮะ ก็น่าจะได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะ ชั้นที่สิบแปดไหวไหม เดี๋ยวดูก่อน สิบ turn หรอวะ แล้วก็มีสู้บอสแน่เลย อันนี้ไว้ก่อน เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีฮะ